นี่ก็คือ
สำรับ
ติ
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่พวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ เมื่อนี้
มื้อนี้รีแอค
React พี่ฟ้าครับ
พี่อยู่จ้าเอาละจ้าวันนี้นะจ๊ะเราอยู่กับเพลงใหม่ของวงหนึ่งใน Lister Music
เออ
เออเป็นบอยแบนด์ <laughs> LYKN นั่นเองนะคะเออมีคนเรียกร้องแบบว่าพี่คะ react เพลงใหม่ LYKN หน่อยค่ะคือ LYKN ปล่อยเพลงมาแบบ
เฮ้ย ก็จะคอนเสิร์ตแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มาเซอร์ไพรส์ไลยูอีกทีนึงอ่ะเพราะว่าจะคอนเสิร์ตแล้วอ่ะแล้วปล่อยปึ้งเฮ้ยอีกกี่วันนะ <laughs> มีเวลาซ้อมอ่ะ
อ่ะวันนี้นะคะเราจะมา react เพลงชอบก็บอกนะคะ Feel Like Me
อย่า
เอออ่ะไปดูเลยดีกว่านะคะว่า LYKN เพลงนี้เป็นเพลงเต้นเป็นเพลงซึ้งเป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงรักเพลงอกหักเพลงแอบชอบเพลงอะไร
สมหวังได้ยัง
<coughs> ชอบก็บอกไง
อ๋อไม่บอกสักทีอ่ะ
ไปดูนะ เฮ้ย production production ซีจง ซีจี
นั่น โอ้โหนึกว่าแบทแมน
โอ้โห
ชอบเธอก็บอกว่าชอบใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้
เอ้ย เอ้ย
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ
เอ้ย
ใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไง
เย้ เฮ้ยสวยอ่ะ
So put your hands up,
โอ้โห
put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
เออ
Put your hands up, put your hands up.
ย่า
If you feel like me, put your hands up. แค่เราได้มองหน้ากันก็รู้ว่าเธอนั้นคิดอะไร
โอ้โห โห
โอ้โห
แค่คิดบางอย่างฉันฟังไม่ออกเก็บไว้ทำไรทำไมไม่บอก
แบงค์นี่ว่ะ
แล้วเธอจะมัวปิดบังเอาไว้จะทำปากแข็งทำไม ยิ่งฝืนเอาไว้หัวใจยิ่งจุกอย่ามัวเก็บไว้มันไม่สนุก
เธอก็แค่พูดละเลยแค่ลองดีเพราะฉันนั้นรับประกันว่าของดี
Love in your heart มันข้างในใจ ไม่ปลดไม่ปล่อยระวังไม่ไหว
เอาเลยพี่ตุ้ย เออ
บอกว่าเธอรู้สึกเหมือนกัน
เออ
อย่าฝืนมันเลยถ้าเธอแค่จะพูดออกมา ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้
เอ้ย
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ
เอ้ย
ใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้
เอ้ย
So put your hands up,
อาย
put your hands up. If you feel like me, put your hands up. Put your put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
เฮ้ยพี่ตำรวจ
ปล่อยเธอผ่านไปคงน่าเสียดาย yeah ถ้าต้องการก็ take care ฉันขอเป็นรายแรก
ฉันก็รอจะหยอดแต่ที่เธอเมื่อไรจะบอก
ไม่ต้องกลัวจะตอบผิดในนั้นไม่ใช่ข้อสอบ
เหมือนซีในหนังเลยอะ
ไม่
รู้ในใจเธอก็กินกับฉันแค่อยากให้เขามาใกล้
เออ
เดาว่าจะไม่ปฏิเสธก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเปิดทางให้
เออ
เธอนั้นไม่ต้องไปลังเลคิดว่าฉันนั้นจะทำให้เธอ hurt ที่เธอต้องทำคือจะ say the word ไม่มีอะไร except for love yeah เพราะสายตา
เพลงนี้ขออนุญาตไม่แรป
ฟังว่าเธอรู้สึกเหมือนกั
อุ้ยชอบตอนนี้อ่ะ
น อย่าฝืนมาเลยเธอจะคิดก็พูดออกมา
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ
เอ้ย
ใช่เธอก็บอกว่าใช่
เอ้ย
เข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้ชอบเธอก็บอกว่าชอบ
เออใช่บอกว่าใช่
ใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้
เอ้ย
ได้ได้เออ
เอ้ยเอ้ย
Hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up. Put your put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
โอ้ my god
ไปลูกไป โอ้โห
เตะหน้าแม่เลย
โอ้โหโอ้ ก็จะเลิศก็จะปึ้งโอ้เตะหน้ากูเต็มเต็ม
เออ โอ้ my god
Put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up. Put your hands up, put your hands up.
คอนทูแม่งเลิศ ว่ะ
If you feel like me, put your hands up. ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้ ชอบเธอก็บอกว่าชอบ
ก็จะเลิศ
ใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้ So put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
ไม่ต้อง อย่างนั้น
Put your put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
โอ้ my god
โอ้โห คุณตำรวจค่ะ
จับเลยค่ะ ยอมแล้ว
เริ่มเลย
เอาเลย
เย้ เลิศเอาละจ้ะ โคตรจะเลิศโคตรจะปึ้งโคตรจะทำถึงโคตรจะมันเลยพี่อยากจะเต้น Put your hands up ชอบที่ก็บอกว่าชอบใช่ที่บอกว่าใช่จะไม่ได้ไม่ได้เป็นไร
มันสะใจอ่ะ
เป่ายิงฉุบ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 ฉุบเฮ้ย หง มึงอยากเลือกองเลยนะ
คงเหมือนกัน ไม่ไหวหรอก เอามาโซ่นั้นฟาดหน้าฉันเลยฮง
คือแบบอะไรวะคือแบบโอ้ my god มาเตะตาป้างแบบปึ้งแบบหันหลังหันข้างหันหน้าหันอก
ขอร้อง
ท่อนแรปคือ
คือเต้นยังไง ปกติเวลา LYKN comeback ฉันจะนั่งแกะท่อนแรปฮงนั่งแกะแล้วร้อง อันนี้ฉันยังไม่เห็นโอกาสเลยว่าจะร้องทันยังไง
ทาร่าร้องได้
โอ
เพิ่งเห็นน้องลงคลิปว่าแล้วน้องร้องเพลงอะไร
้
เนี่ย
สุดยอดมาก
เออ
คือถ้าเป็นฉันตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่าเป็นบัตรอยู่ หายใจไม่ทันแน่เอาปอดพี่ไปแต่ หล่อทุกคนเลย เอาจริงๆเบ
แต่โซะมากทุกคนคืออยากจะเลือกห้าคนเลยได้ไหมพี่
จริง
คือจริงๆแล้วอะทุกคนเตะตาแม่หมดโดยโดยเฉพาะวิลเลียมเตะมาที่เบ้าตาเลยช็อตนั้นแบบปั้งโอ้
<laughs> นี่แล้วซีนกายกรรมน้องเลโก้
คือเหวี่ยงลูกฉันเพื่อนฟิวฟิวปุ๊บปุ๊บ
ดีดเป็นลูกข่างอยู่ข้างหลังแบบบึ้ง
ตอนนั้นปีนกระจก
โอ้โห
ห้อยลงมาโหนลงมา ตุ้ยตุ้ยโอ้
โอ้
ตุ้ยช็อตนั้นทุกคน
จังหวะแพนกล้องออกปึ้งใส่สูทชุดตำรวจ
เออปึ้งอะแบบ
เฮ้ย พี่ตุ้ย
คือไอ้เรื่องทรงเรื่องเสียงเนี่ยมันมันหมดเวลาพูดกันละเพราะว่าคือบอยแบนด์แบบ
เออ เป็นเป็นที่ประจักษ์
เออมันแบบต้นๆแล้วอะตอนเนี้ย
เออ ขออนุญาตวี เอ็ม วี
ใช่คือเรื่องเสียงร้องนี่มันเป็นที่เรื่องลือกันแล้ว
อย่า
คือมันไม่ต้องมาพูดกันแล้วว่าเฮ้ยคนนั้นร้องดีนั่นเองไม่คือเพลงแรกเราก็แบบเฮ้ยเราเห็นน้องมาตั้งแต่แข่งเราก็แบบอุ้ยเก่งมากพัฒนากันมาแบบตอนนี้มันไม่อันนี้คือคือเขาเป็นนักร้องเป็นเออเป็นบอยแบนด์เป็นอะไรกันแล้วเราไม่พูดถึงแบบเรื่องตัวเนื้อเสียงหรืออะไรเงี้ยแต่ฉันชอบแบบดนตรี
อืม
ฉันชอบเออแบบว่าความสนุกความอะไรในแบบเพลงแล้วก็
มันก็หึม
ตัว เอ็ม วี โคตรดีอ่ะแบบเขาอาจไม่ได้ใช้สถานที่จริงเยอะแยะมันน่าจะเป็น
เออ
C แบบส่วนใหญ่เป็น
อืม
ซี จี อะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่
คือเขาทำออกไปได้ดีนะมันเหมือนแบบช็อตในหนังดูช็อตแรกเหมือน เอ็กโซ มาก
เออ
ฉันบอกปึ้งโอ้โหพี่คือผมเห็นภาพแบบ
ใช่ ฉันนึกถึงแบทแมน
เออแต่ว่าทำดีมากแล้วก็แบบสนุกแล้วแบบตัวตัวแบบเวลาเราฟังมันแบบว่าถ้าสมมติว่าขับรถอยู่ตรงเนี้ย
จีเอ้าเฮ้ยรถชน
เออหมายถึงคนนั่งข้างๆอยู่นี้
อ๋อ แล้วคนขับอ่ะ
คนขับก็อยากโยกอ่ะ
นั่นมันบอมเหรอ
คนขับก็อยากโยก
งง เฮ้ย แต่ว่าเพลงนี้เปิดในคอนเสิร์ตคือ
จะกระโดดว่าชอบใช่จะกระโดดว่าใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพิ่งเพิ่งฟังได้เข้าใจปะทุกคนเพิ่งฟังรอบเดียวมันก็ยังร้องไม่ได้หรอกร้องได้แค่นี้
Put your hands up อ่ะ คือทุกคนเพมันทำให้เรารู้เลยว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงอ่ะ ฉีดโรลออน
<laughs> เข้าได้เลย
ฉีดโรลออนด้วยยังไงมันก็ต้อง
เออขอร้องอาบน้ำกันก่อนมาคอน
เออ
แล้วก็แบบฉีดโรลออนเยอะๆ
หน่อย
เพราะกลัวแบบพูดจะ
อาจ เออ
Put your hands up
เด
กลัวข้างๆแบบ
มัน เออนิดนึง
เศร้า
<laughs> อยากให้จอย อยากให้จอยไปด้วยกัน
เออไม่ว่าจะชั้นหนึ่งหรือชั้นสามตั้งแต่เออชั้นสองเองก็ตามตรงไหนก็
เออ ใช่
ช่วยๆกัน
ช่วยช่วยกัน
ถือว่ารักษาอากาศที่ดีไว้
เออ จะจะได้ enjoy อย่างเต็มที่นะคะ
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวคอนเสิร์ต LYKN นะคะสิบ สิบเก้านี้
แปดสิบเก้า
สิบสิบแปดสิบเก้านี้นะคะก็จะคอนเสิร์ตแล้วก็คือนับจากวันนี้ก็วันนี้สิบหก เราถ่ายสิบหกเอาดีนี้ละ
เสาร์อาทิตย์นี้ ใช่
เออถามว่าสำหรับติ่งไปไหมไม่มีบัตร <laughs> อยากไปเดี๋ยวหาบัตรก่อน
เดี๋ยวส่องกัน
เดี๋ยวพยายามตามหาก่อนเผื่อมีคนแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบไป
เออ
ดิวมา
อย่า
อ่ะโอเควันนี้พวกเราไปดีกว่านะคะทุกคนแบบสนุกมากหมดแรงแล้วต้อง react ซีรีส์ต่อ หมดแรงแล้ว ไม่น่าเรียนอันนี้ก่อนเลย
ก็โยกหัวไปซะเต็มที่เลยอะ
อ่ะฝากด้วยนะคะสำหรับเพลง
Feel like me
ชอบก็บอกนะคะของ LYKN นะคะเป็น เอ็ม วี ล่าสุดของ LYKN เลยนะคะสามารถรับชมกันได้ที่ช่อง
Yeah
LYKN
like it
ไปดูได้นะคะวันนี้พวกเราไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
like แต่
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจารัมเสิร์ฟก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
กระดิ่ง